โอเคก็กราบสวัสดีก็ได้ทุกท่านครับ วันนี้เราก็อยู่ในเกม One Punch Man The Strongest ในเซิร์ฟเวอร์หกหนึ่งเก้าเซิร์ฟไทยนะผมแล้วก็หกสามสามนั่นเองครับผมนะ โอ้ ขออภัยที่ผมมารีบนะครับ ช่วงนี้ผมก็ค่อนข้างที่จะ มึนๆนิดนึงครับ แล้วก็ทำไมกู lag ๆเนี่ยก็น่าจะลงคลิปอยู่แล้วมั้งก็โอเค วันนี้ก็น่าจะมีหลายคลิปนะที่ผมลงนะครับ ก็อย่าลืมดูด้วยแล้วกันนะผม โอเคเรามาอัปเดตตัวของอันดับของเรากันดีกว่านะผมนะ ส่วนภารกิจวันนี้ผมน่าจะทำตอนเย็นนะ เพราะผมขี้เกียจทำแล้วไม่ไหวแล้วครับ เพราะว่า quest แม่งเยอะซะเหลือเกินนะ ไม่ไหวจริงๆครับ <coughs> เดี๋ยวเหมาทีละตอนเย็นไปเลยแล้วกันนะผมนะ โอเค อันดับตอนนี้ผมอยู่ที่เท่าไหร่วะ ตกปะเนี่ยหนึ่งร้อยแปดสิบสองผมรู้สึกว่าผมยิ่งเล่นยิ่งอันดับตกนั่นแหละ โอ้เครียด แต่ไม่เป็นไรครับ ก็ <coughs> ค่อยๆเป็นค่อยๆไปก็แล้วกันนะผมนะ เพราะผมไม่ได้ซีเรียสอยู่แล้วนะผมนะเออว่าแต่ไอ้ไอ้เฮี้ยนั่นมันเอามาจากไหนวะเนี่ยฮะ ไอโลกุงสตมุงสตมะเนี่ย เออแปลกนะเออไม่เป็นไร เขาได้ยังมีวิธีของเขาแหละ ผ่านด่านอยู่ที่สองร้อยเจ็ดสิบสามผมตัวละครสุดแกร่งอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดโอ้ยลงมาเยอะเลยผมน่าจะที่เรียกผมนะครับแล้วก็มีกิลอยู่ที่อันดับที่สิบเก้านะผมนะ <coughs> กิลผมนั่นแหละนะก็ ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับไม่ได้ไปไหนนะครับแต่ว่าผมรู้สึกผมเล่นเซิร์ฟนี้ไม่ไหวแล้วจริงๆนะครับผมก็พยายามเล่นเท่าที่จะเล่นไหวแล้วนะครับเซิร์ฟนี้นะก็ ไม่รู้จะถึงยี่สิบล้านไหมแต่ก็พยายามอยู่นะผมนะก็เอาใจช่วยผมหน่อยละกันนะทุกคนเนาะ โอเค อ่าเดี๋ยวผมขอดูก่อนตรงนี้โอเค พี วี พี ก็น่าจะไม่มีอะไรนะครับ ขอดู พี วี พี หน่อยสิ พี วี พี ไม่มีใครตีเลยอ่ะโหคืออันดับแต่ละคนนี่คือแบบสุดๆทั้งนั้นเลยนะผมนะ ก็เลยไม่มีใครตีนะครับ แล้วก็เอ่อ support ใกล้จะไปแล้วนะครับก็อย่าลืมเก็บซัพพง support กันด้วยนะจ๊ะ โอเคตอนนี้ support ผมอยู่ที่ยี่เอ่อเจ็ดสิบห้านะผมที่ยี่สิบห้าดิ เจ็ดสิบห้านะผมนะเดี๋ยวเก็บให้หมดก่อนนะ <coughs> อ่ะได้ประมาณนี้นะผมนี่ประมาณนี้นะ support นะผมนะ support คิงหลังจากที่คิงไปแล้วก็จะมีโซริวมานะผมนะ ก็เห็นได้ข่าวว่าเซิร์ฟใหม่มีคนจะเอาโซริวมาตบผมนะครับก็ ก็อยากจะโดนตบสักครั้งในชีวิตนะผมนะก็พอดีว่าผมไม่เคยโดนตบนะครับในเซิร์ฟอ่าหกสี่สามแล้วผมนะผมอยากโดนตบอ่ะนะก็จัดให้ผมหน่อยละกันนะครับผมนะเออ นะครับใครอยากคิงก็ผมนะไม่ว่าจะเป็นพลังหรืออะไรก็ตามผมไปเซิร์ฟใหม่แล้วผมนะ เพราะผมจริงจังเซิร์ฟใหม่แล้วรอบนี้เซิร์ฟนี้ผมคงจะแบบอัปเดตเรื่อยเปื่อยครับก็คือพยายามบอกว่าเซิร์ฟผมยังไม่ตายนะผมยังอยู่นะครับในเซิร์ฟนี้นะครับผมเป็น อ่าสายฟรีที่ ยังรอดชีวิตอยู่ในนี้นะครับผมนะแล้วก็กระตุกกระตุกนะผมผมน่าจะลงคลิปอยู่แล้วเพราะวันนี้มีคลิป อ่าตัวกูนะผมแล้วก็มีคลิปแถมก็คือเป็นลายเศรษฐีนะผมนะอ่าเกมเศรษฐีนั่นเองอืม <coughs> เป็นของแถมนะผมนะ ก็มีประมาณนี้กันแล้วกัน อ่า ส่วนตัวละครก็คงไม่มีอะไรให้อัปเดตแล้วผมนะ ก็พลังก็เท่าเดิม อะไรเท่าเดิมหมดเลยนะครับ แค่เราไปเซิร์ฟเวอร์หกสามสามที่เราเล่นกันประจำดีกว่าผมไปครับผม วันนี้เราไปกันเร็วหน่อยเนาะ โอเค ตอนนี้เราก็อยู่ในเซิร์ฟเวอร์หกสามสามไปที่เรียบร้อยแล้วผมนะ ก็ อ่า อัปเดตพลังได้พอสมควรนะผมตอนนี้อยู่ที่สามล้านนะผมนะ ก็สามล้านนี่ก็ถือว่าเยอะเลยนะผมนะ ก็พยายามที่จะ อ่า อัพอาชูล่านะผมนะ แต่ไม่รู้อาชูล่าผมเนี่ย <laughs> มันจะสุดตอนไหนครับ แล้วก็ อ่า เอาตรงๆนะ อาชูล่าผมเนี่ยต่อยใครไม่เข้าเลยนะครับผมนะ ก็ต้องเข้าใจครับผม มัน damage มันคิดจะค่าเลือดอะเนาะ แล้วก็โลกของเด็กเนี่ยมันก็คิดจะค่าเลือดเหมือนกันครับ เพราะฉะนั้นการที่ อ่า เลือดเนี่ยมันชนกับเลือดนะผม มันจะ มันจะไม่สม ไม่ ไม่สมดุลกันนะ เข้าใจไหม มันจะทำให้ <coughs> การโจมตีมันไม่เข้านะผมนะ แต่ถ้าแบบ ถ้าเป็นแบบอย่างเช่นเด็กเนี่ย มันเป็นป้อง มันเป็นป้องกันก็จะเป็นเกี่ยวกับเลือดใช่ไหม แต่ถ้าฝั่งเราเป็น damage นะครับ มันจะ มันก็สามารถที่จะโอกาสที่จะเจาะเข้ามีสูงนะผมนะ เออ ประมาณนั้นผม แต่ว่า มันก็จะมีกรณียกเว้นอย่างเช่นอัศวินจักรกลนะผมนะ หรือตัวที่มันทะลวง damage จริงอะไรประมาณนั้นนะ พวกนั้นนะเออ มันก็จะโจมตีได้ผม อ่า รู้สึกว่าเซิร์ฟเนี่ยผมทำ quest เสร็จแล้วนะ โอเคเลยก็ quest ย่อยนะผมนะ โอเค เรามาดูอันดับกันดีกว่านะผมอันดับที่อยู่เท่าไหร่ครับผม เพราะว่าเซิร์ฟนี่ผมเล่นบ่อยกว่าเซิร์ฟนู้นอีกนะครับผมนะ <coughs> เซิร์ฟนี่อยู่อันดับที่สองร้อยเก้าสิบจากอันดับสามร้อยนะผมนะ ก็ถือว่าขึ้นมานิดนึงนะครับผมนะ แล้วก็ อ่า อยู่อะไรนะ อ่า ผ่านด่านอยู่ที่สามร้อยแปดสิบสามนะผม ตัวละครสุดแกร่งก็เป็นจักรพรรดิเด็กสองร้อยแปดสิบสองนะผมนะ แล้วก็ อ่า กิลอยู่ที่ยี่สิบแปดนะครับผม ก็กิลเราก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะจ๊ะน้อง เราไม่ทิ้งกิลไปไหนนะครับ ก็หลังจากที่น้องเนี่ยที่ไม่ได้เข้าเล่นมานานแสนนานเนี่ยพี่ก็อัปเดตพลังไปเยอะผม อ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้ว ผมขอตีน้องมาสักหน่อยแล้วกันนะครับ ถึงพลังเราจะห่างกันก็เถอะนะ เออ เอาอาชูล่าไปตีมันดีกว่านะครับ เดี๋ยวมึงเจออาชูล่ากูแน่นอนเลยเงี้ย แป๊บนึงนะ ผมจะเอาอาชูล่าไปตีมันดีกว่านะครับ ถ้าว่าเราเอาแบบนี้มัน โอ้ มันก็ตีชิวๆอยู่แล้วอะครับน้องๆ เข้าใจปะเออ <coughs> ผมเอาอาชูล่าไปสู้กับมันดีกว่านะครับ ผมจะเอาอาชูล่าเพียวๆเลยก็ได้นะ แต่ว่า อืม เออหรือว่าเราจะพอจะคอไปดี เออไม่เอาดีกว่า ผมว่า เอ้ย เดี๋ยวนะ ถ้ากูไม่เอาคอไปแล้วกู กูจะได้พลังอันนี้ได้ไง อ๋อ ใช่ครับ ผมมีวิธีครับผม นะ ทุกคนน่าจะคิดเหมือนผมนะครับ ผมเนี่ย จะใส่อาชูล่าไปข้างหน้าใช่ไหม อ้าว ไปผมทักมาพอดีแล้วผมนะ อ่ะ เดี๋ยวค่อยตอบแล้วกันนะครับ อ่า เดี๋ยวผมขออันนี้แล้วกันนะครับ ผมใส่ตัวนี้ นี่ ผมมีตัวนี้อยู่ ใส่ไปเลยนะครับ แล้วก็ ใส่ตัวที่มัน กิกกี้นะผมนะใส่พวกตัว buff ดีไหมนะใส่ buff เนี่ยตัวพวก buff เนี่ย ใส่เฉยๆนะครับมันมันไม่ค่อยเอ่ออันนี้เท่าไหร่นะ ก็ใส่ไปงั้นแหละครับอ่ะใส่ไป แล้วก็โมเมนเรเดอร์ใส่ด้วยนะครับใส่ไปงั้นแหละนะครับไป buff ตัวมัน แล้วก็เอ้ยไม่ต้องใส่ก็ได้โมเมนเรเดอร์นะผมว่าทิ้งไปเลยดีกว่า ทิ้งไปเลยใส่นักมวยกับนักเตะไปอ่ะประมาณนี้แล้วกัน เพราะตัวให้ buff มันไม่ค่อยมีเยอะในดีผมอะไหนดูได้มีไหม ตัวให้ buff ไม่มีนะเท่าที่ผมดูเนี่ยอ๋อนี่ไง อ่ะน่าจะหมดแล้วนะ ตัวให้ buff นะผมนะอ่ะประมาณนี้ มาอาชูล่าไปอาละวาดมาหน่อยสิ พลังกูก็ยังเยอะเหมือนเดิมนะครับเราไปอาละวาดกับน้องๆสักหน่อยดีกว่านะครับผมไป <coughs> น้องรักน้องรักไม่ได้เล่นมาเดือนหนึ่งแล้วเดี๋ยวพี่เคลียร์ให้เองน้อง มากูเริ่มเปิดประเด็นก่อนเลยโบ๊ะเข้าไปเรียบร้อยไปหนึ่งแล้วน้องว่าไงจ๊ะ อืมโซนิกน้องก็ยังปาดแรงเหมือนเดิม แต่ลืมอะไรว่าน้องพี่แรงกว่าเหี้ย โอ้โห มาพอแมนแล้วไงครับขอซัดสักทีโบ๊ะเรียบร้อย ยังไงครับสะท้อน damage กันไปครับ จังหวะนี้ จะเกิดอะไรขึ้นไม่รู้นะครับแต่ที่รู้อาชูล่าผมใส่สุดแน่นอนครับจังหวะนี้ฟูโบกีจัดมาแล้วหนึ่งทีตายเกือบทุกตัวนะผมแต่ยังไม่ตายหมดเจนอตยิงมาแล้วก็ผมโบ๊ะก็ให้โอ้โห ตัวผมก็ยังยืนได้ครับด้วยความที่พลังมันห่างกันเกินไปแต่กูไม่แคร์เพราะกูไม่สนใจ แล้วกูโดะเข้าไปหนึ่งทีเรียบร้อยผมทัดที่มึงภูมิใจในตอนนั้นนะมันตายไปแล้วในตอนนี้นะน้องนะ แล้วจังหวะหมาเพราะว่ามันก็ปาดเพราะแต่ผมก็สวนไปหนึ่งทีเรียบร้อยก็ผมหมาเพราะว่าแมนก็ยังเกือบจะตายแต่ยังไม่ตายนะครับ กูกี่รอบไปแล้วจำนวนทุกตัวที่ผมมีแต่เหลือ ดวงอัญชุราหนึ่งตัวจังหวะนี้ใส่ไปแล้วหนึ่งทีโบก็ให้โอ้โห พอข้ามบอกนะเจอลมพายุข้างกูหน่อยเฮียไม่ใช่แล้วคนละตัวเอาจังหวะนี้ต่อยไปแล้วหนึ่งทีโอ้โห แค่ต่อยก็ถือว่าแรงเลยทีเดียว มาวันแบบว่ากูไม่ให้มึงเล่นไม่ให้เปิดอันตีหรอกนะพี่จะตัดลูกไฟรัวๆเลยแต่ลืมอะไรหรือเปล่าครับตัวผมนี่คือยืนหนึ่งเลยนะผมดูครับโอ้โห damage แทบไม่เข้าเลยนะครับ จังหวะนี้อัชราบอกกูสวนต่อเลยหยอ โบกก็ให้เอ้า แบบนี้ก็สวยดีเรียบร้อยครับผมโดนสะท้อนไปอีกหนึ่งทีแต่ก่อนโดนสะท้อนกูขอใส่ก่อนหนึ่งทีโบกก็ให้เรียบร้อยแตกหนึ่งสวยสวยเรียบร้อยครับโอ้โห อาชูล่าผมคลั่งแล้วนะครับบอกเลยว่าโคตรคลั่งเลยนะผมนะ อ่าเดี๋ยวผมไปตีกับใครดี อ่าผมขอดูก่อนมีใครยังเล่นอยู่ไหมในเซิร์ฟนี้ คนนี้ก็พลังเยอะอยู่นะโอ้ คนนี้ถ้าจะเล่นนี่ต้องใส่คอแล้วเนี่ยน้องคนนี้ น้องคนนี้ก็ต้องใส่คอเหมือนกันส่วนคนนี้ก็โหพลังไกลมากนะครับ <coughs> <coughs> เอาพลังที่มันสูสีกันดีกว่าหาแบบ อ่าน้องหลอนอ่าอันนี้ก็ได้นะแต่ว่ามันมีอันนี้อะดิ มันมีราชาศิริก็ดีโถอะไรวะ เชี่ยนี่มีคิงไอ้ซาด อันนี้โอ้โหเซิร์ฟนี่มีแต่คนดวงดีนะครับนี่ดูดิ เซิร์ฟนี่มีแต่คนดวงดีนะครับโอ้ ผมหาคนที่พลังเท่าๆกับผมดีกว่านะครับ คนนี้ อ่าคนนี้ก็ได้อยู่นะมาดิ คนนี้ก็ได้อยู่มาเลย มาเลยครับ พี่พร้อมใส่แล้วน้องแล้วน้องพร้อมใส่ยัง <coughs> เปิดก่อนได้เปรียบเสมอโบะเข้าไปหนึ่งที ยังไงครับโซนิกบอกขอปาดหนึ่งตัวแต่ตายมันไม่ตายโอ้ my god นะมึงก็ตายแทนมันไปละกัน มึงเอาทำไมบักพุซันตัวกระโปงหมาเอ้า กิกี้ผมต่อยทีเดียวก็แตกแล้วโอ้ พลังเราห่างกันเยอะเกินไปนะผมนะ เราห่างกันเยอะเกินไปนะครับแต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมจะหาวิธี อ่าด้วยการที่ผมเนี่ยหาคนที่มันแข็งแกร่งพอๆกับผมเนี่ย ผมหาแป๊บนะครับ <coughs> อันดับผมผมให้ดูอย่างว่าอันดับให้ดูเลยใช่ไหมเอออันดับผมก็ไปดูเลยฮะ คนนี้คนนี้คนนี้ เอาละครับจังหวะนี้ ศึกครั้งนี้ใครจะอยู่ใครจะไปมาดูนะผมจังหวะนี้จัดมาแล้วก็ผมโดนสตันไปหนึ่งตัว แต่ไม่ใช่ปัญหาครับเพราะผมใส่สุดยังไงล่ะโบ๊ะเข้าไปหนึ่งตัวเรียบร้อยครับผม โอ้โห เชี่ยแรงจัด แล้วไงวะไอ้เหี้ยเรียบร้อยแตก ยังไงครับจังหวะนี้ดวงผมยังยืนหนึ่งอยู่ ฝ่ายไว้โบ๊ะให้หนึ่งที ทาสมากิจัดแล้วหนึ่งที ผมว่ามันไม่ได้แรงเพราะทาสมากิหรอกส่วนใหญ่อะมันน่าจะแรงเพราะไอ้ราชาใต้ดินเมื่อกี้ครับแม่งโคตรแรงเลย จากนั้นก็ยิงมาแล้วหนึ่งเม็ดโบกให้หนึ่งทีแต่ถามกูตายไม่ตายครับอืมโดนสะท้อน damage ไป ดูสิผมจะติดอะไรครับผมไม่ติดนะครับพอติดบุคยิงเดียว งานเสร็จพี่เลยน้องไปก่อนเลยเด็กเปรต โบกให้หนึ่งทีอืออ๋อยังไงครับอ๋อแล้วไงครับไปเลยทัศมกิโบกเขาให้เรียบร้อยโอ้โห ศึกครั้งนี้หนังเหนียวมากครับผมอ้าวไอ้ขี้มึงต่อยกูไอ้ไม่เตะกูมึงก็ต่อยคืนเลยเรียบร้อยครับ อาชูล่าผมคลั่งอีกแล้ว ผมต้องหาคนที่มันพอๆกันอ่ะอย่างเช่นตัวนี้มันมีคอไม่เอาเนี่ย ผมต้องเอาตัวที่มันไม่มีคอแล้วก็ไม่มี เอ ส อาร์ ไอ ยู อาร์ ครับไอ้เชี่ยไอ้เชี่ยนี่ใส่แค่ตัวเดียวอ๋อคิดมึงเฟี้ยวเหรอฮะ มาเลยน้องมึงคิดว่าการที่มึงมีตัวเนี้ยแล้วมึงซ่อนเนี่ยมึงคิดมึงเฟี้ยวมากเลยสัตว์หืม อ๋อ อ๋อแมวผมก็อยากจะให้ผมนอนด้วยใกล้ๆแล้วผมนะเอามามามาโอ้ เอามา อ๋อเออ ครับผมจังหวะนี้เอ้า เฮ้ย ผมผมมัวแต่ดูแมวอยู่เอ้า ตายแล้ว แสดงว่ามันปั้นสุดนะครับอืม โอ้ damage เนี่ยเป็นล้านเลยครับ damage เป็นล้านเลยครับโอ้โห จะสวนเขากูตายซะเองไอ้เหี้ย แต่เขาเลิกเล่นไปนานแล้วครับอืมเลิกเล่นไปนานแล้ว บอกแล้วตัว เอ เอส อาร์ บางตัวมันสู้ไม่ไหวนะครับอันนี้เลิกเล่นไปสี่วันที่แล้วอืม อันนี้ก็น่าสนนะแต่ว่าผมว่าผมต้องใส่คอว่ะ นะครับบางตัวมันไม่ไหวจริงอ่าตัวนี้ครับตัวนี้ได้ตัวนี้ได้ลองดูลองดู ลองดูครับลองดู มาเลยมึง อืม เอาครับจังหวะนี้เข้าไปแล้วใส่ไปก่อนหนึ่งรอบครับผม บับก็ให้อือหือลูกบูบอมก็เอาไม้อยู่นะครับ ลูกบูบอมก็เอาไม้อยู่ ยังไงครับจังหวะนี้ทัศมกีบอกกูยัดเลยอันติหนึ่งทีโบ๊ะก็ให้ ราชลาผมสวนคืนแบบตึงๆโบ๊ะ เป็นล้านนะผมบอกเลยเป็นล้านนะเมื่อกี้หลักแสนเลยหลักล้านดูไม่ทัน เรียบร้อยหือน่าจะล้านนะผมสองล้านนะเมื่อกี้ ถ้าผมถ้าดูถ้าผมดูผิดขออภัยนะครับ ครับโซนิกบอกกูขอปาดเลยละกันหนึ่งที อืม แล้วมึงก็ไปเลยโซนิกโบก็ให้ โซนิกเจ๋งไปแล้ว เจ๋งไปแล้ว มึงด้วยราชาใต้ดินไปด้วยกันเลยไปด้วยกันเลย อ๋ออ๋ออ๋อต่อยมาโอ้โห damage เฮียหลักหกแล้วไงวะไอ้ส้นตึกนี่ไง ปึ๊บปึ๊บติดกระดูกหักแล้วไงจ๊ะ พี่ติดกระดูกหักแล้วไงจ๊ะ พี่ก็สวนน้องต่อเหมือนเดิมอ่ะอืมมึงสวนกูมาเลย เอาเฮือเอาเฮือ มีอะไรแค่นี้เหรอมึงมีอะไรแค่นี้ใช่ไหม อายซะอีเรียบร้อยมีอะไรแค่นี้เหรออืม โอเคครับผมก็จบเพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะผมนะแม่งเลยเวลาแล้วผมนะโอเคก็ใครที่ชอบคลิปวันนี้ผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยที่สำคัญกดปุ่มกระดิ่งข้างๆบนหน้าจอให้เป็นรูปสีดำนั่นเลยครับ คุณจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมเอ้ยคุณจะไม่ได้ อะไรวะกูกูลืมอีกแล้วดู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 กูลืมอีกแล้ว เอาใหม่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  ก่อนที่จะจบคลิปนี้ลงไปนะผมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมหน่อยและที่สำคัญกดปุ่มกระดิ่งข้างๆบนหน้าจอให้เป็นรูปสีดำนะครับคุณจะได้ไม่พลาดคลิป ใหม่ๆฮะ คุณจะไม่พลาดคลิป ฮะ กูลืมคอนเซปต์กูได้ยังไง น่ะเห็นไหมคุณจะได้ไม่พลาดอ่าอะไรนะคุณจะได้ดูคลิปก่อนใครอะไรวะอะไรสักอย่างน่ะเห็นไหมกูจำจาก My Mate Nate อีกแล้วไอ้เหี้ยไอ้ My Mate Nate หูข่วยมึงอีกแล้วนะมึงทำกูหลอนมากในช่วงเนี้ยแม่ง feed ชอบเด้งนะครับแล้วผมก็ชอบดูได้ไง โอเคก็เอาเป็นว่าฝากติดตามผลงานกันด้วยนะผมนะผมขอตัวลาไปก่อนทุกคนบ๊ายบายครับ ไอ้เหี้ยกูลืมคอนเซปต์กูไอ้ส้นตึกเอ้ย